โอ้ยร้อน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 อืมอะไรเนี่ยคะทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ยแล้วแดดอะไรเนี่ยทำไมมันต้องแรงขนาดนี้ด้วยแล้ว ทรายเนี่ยผิวจะไหม้แล้วเอาพวกพี่เร็วๆเดินสิร้อนขนาดนี้เดินช้าๆกันอยู่
เออไปละมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เอ้ยกำลังไปก็มันร้อนนี่นะไม่อยากจะขยับร่างกายสักอย่างเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยมันร้อนอย่างนี้เนี่ยผิวไหม้หมดแล้ว
เออจริงขนาดเราอยู่ในที่แบบนี้เรายังร้อนเลยเนาะ
อืม
อืมใช่แล้วถ้าคนที่ใช้ชีวิตแบบเดินทางไปนู่นไปนี่ล่ะแบบต้องเดินทางผ่านทะเลทรายแบบเนี้ยเขาจะลำบากขนาดไหนเนี่ย
อืม
จริงสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้มีเครื่องบินไม่ได้มีรถอย่างนี้ด้วยนะเขาต้องเดินทางด้วยเท้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ใช
เขาจะร้อนข่นาดไหนเนี่ย
ร้อนมากเลยทุกคนตอนนี้เราต้องหยุดคุยกันก่อนเพราะเราต้องรีบตามหา Glory Studio เรายังไม่ได้ทักทายน้องๆเนี่ยใกล้ถึงเวลาแล้วช่วยกันหาเร็ว อยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงรีบไปเลยรีบ
ไหนโอ้ยใช่ โอ้ยถึงแล้ว
โอ้ มาแล้วมาแล้วถึงแล้วสตูดิโอของเราที่เราตามหาอยู่มาทุกคนได้เวลาทักทายน้องๆแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday School Farm Church Online พบกับเราในซีซั่น
ทู
น้องๆ คะยินดีต้อนรับเข้าสู่อาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคมนะคะ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการนี้นะคะ ขอแนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบเผื่อน้องๆ บางคนนะคะ ยังไม่รู้จักพวกพี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อนาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาในธีม Cowgirl นะคะ ที่เราจะต้องเดินทางใช่ไหมคะบทเรียนในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบุคคลที่เขาต้องเดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อยากรู้เป็นใครต้องติดตามนะคะน้องๆวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเริ่ม รายการอื่นๆนะคะพี่กันก็อยากจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้านะคะเราทุกคนร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นเช้าวันใหม่ที่เราได้ตื่นขึ้นมาด้วยพระคุณของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดในเช้าวันนี้ พระเจ้าคะขอพระองค์เทศทรงประทานสติปัญญาและปกป้องเราให้พ้นจากโรคภัยพ้นจากโควิดที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ด้วยและน้องทุกคนจะได้จดจำพระคำของพระองค์นำไปใช้ด้วยข้าแต่พระเจ้าฝากพวกเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนน้องๆค่ะแล้วก็ยังพี่กันอยากจะย้ำอีกครั้งนึงนะคะในช่วงที่บทเรียนและช่วงตอบคำถามนะคะมันจะเชื่อมโยงกันอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราก็โอ้โหตอบสนุกสุดเหวี่ยงพี่ๆเก็บคะแนนเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหเก็บไม่ทันเลยค่ะ
เก็บไม่ทันน้องๆตอบกันเข้ามาแบบรัวๆเลยนะคะแล้วเราก็แจกของรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็อาจจะมีคลิปสักเล็กน้อยให้น้องๆได้ดูเพื่อเป็นแรงกระตุ้นนะคะที่น้องอยากจะตอบคำถามนะคะน้องๆคริสตจักรอื่นก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้เช่นกันนะคะโดยที่
ใช่แล้ว
เราจะเก็บคะแนนของน้องๆคริสตจักรอื่นนะคะเป็นเดือนนะคะพอสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะส่งของมาให้น้องๆนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะไม่ได้ของรางวัลค่ะน้องๆเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าคำถาม คำตอบของคำถามนะคะก็จะอยู่ในบทเรียนทั้งหมดค่ะงั้นไม่รอช้านะคะวันนี้เราก็จะต้องเต้นนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะคะน้องๆแต่เราก็จะเป็นบทเพลงใหม่ค่ะชื่อบทเพลง Possible ของพี่ๆ บี บี ไม นะคะ หรือว่าที่น้องๆคุ้นเคยกันในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ดนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะน้องๆพร้อมกันค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้
เต้นไปพร้อมๆกันนะคะท่าประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
เพราะว่าค่ะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ซึ่งพระเจ้า
ซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ แล้วพอจะจำได้ไหมลูกาบทที่เท่าไรลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดแน่นอนพวกเรามาร้องด้วยกันมาท่องด้วยกันดีกว่าลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดใช่เลย
อ่าซ้ำอีกรอบนะคะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ซึ่งพระเจ้า
ซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า
ประมาณนี้เลยนะคะเต้นไปพร้อมๆกันค่ะ
ทรงกระทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ซึ่งพระเจ้า
ซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
เพราะว่าค่ะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้
จะจบแล้วนะคะน้องๆ ค่ะน้องๆท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้ท่านะคะเราก็จะลงคลิปสอนแบบละเอียดให้เร็วๆนี้เลยนะคะไม่รอช้านะคะตอนนี้น้องๆต้องตั้งใจฟังมีสมาธิเยอะๆนะคะเพราะเราจะเตรียมตัวเข้าสู่บทเรียนเรื่องของคนที่เราจะเรียนในวันนี้คือใครนะคะพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ